ทำให้เลือดนะคะไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายรวมไปถึงบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ของคุณได้ไม่สะดวกค่ะ จึงทำให้น้องชายของคุณนะคะแข็งตัวได้ไม่มีประสิทธิภาพเพราะการแข็งตัวของน้องชายนะคะจำเป็นต้องอาศัยการคั่งของหลอดเลือดดำจำนวนมากบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะแค่นอนกรนส่งผลถึงเรื่องบนเตียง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  สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะการนอนกรนนะคะไม่ได้ส่งผลแค่ทำให้คนที่นอนข้างๆรู้สึกรำคาญนอนไม่ค่อยหลับหงุดหงิดนะคะแต่การนอนกรนเนี่ยมันส่งผลกระทบระยะยาวแล้วก็ส่งผลกระทบหลายๆด้านกับเจ้าตัวกับผู้ที่นอนกรนมากๆเลยนะคะคุณผู้ชายหลายๆคนนะคะมีปัญหาเรื่องการนอนกรนแล้วสิ่งที่ตามมานะคะหลายๆคนก็เจอว่าน้องชายหรืออวัยวะเพศนั้นมีปัญหาไม่ค่อยแข็งตัวนั่นมันเป็นเพราะอะไรเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะอาการนอนกรนนะคะมันเกิดจากการที่ระบบทางเดินหายใจส่วนบนของเราเนี่ยมันมีการตีบแคบมันก็มาจากการที่ในขณะที่เรานอนหลับนะคะกล้ามเนื้อต่างๆในช่องปากจะผ่อนคลายแล้วก็หย่อนลงมาปิดกั้นทางเดินหายใจค่ะทำให้ลมหายใจไม่สามารถผ่านไปยังหลอดลมและปอดได้อย่างสะดวกส่งผลทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอและเนื่องจากช่องลมนะคะถูกปิดจนทำให้เล็กลงนะคะในขณะที่เราหายใจจึงมีเสียงกรนออกมาค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะการนอนกรนเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมากมายอะไรนักหรอกค่ะแต่เนื่องจากการนอนกรนนะคะมันสัมพันธ์กับภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือ sleep apnea ซึ่งเป็นภาวะผิดปกติของการหายใจก็คือมีการหยุดหายใจเป็นช่วงๆขณะที่คุณนอนหลับจึงทำให้ร่างกายของคุณนะคะขาดออกซิเจนทำให้หลับไม่สนิทหลับหลับตื่นตื่นหรือมีอาการสะดุ้งตื่นกลางดึกหลายๆ ครั้งจึงทำให้คุณภาพในการนอนหลับนะคะไม่ดีนอนหลับได้ไม่ต่อเนื่องแล้วก็กลายเป็นปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นค่ะทั้งปัญหาทางด้านร่างกายจิตใจและอารมณ์ค่ะเช่นทำให้ร่างกายอ่อนแอสุขภาพจิตเสียสมาธิและความจำไม่ดีและส่งผลไปถึงการเผาผลาญพลังงานของร่างกายจะลดลงด้วยนะคะแล้วก็เป็นสาเหตุของการเกิดโรคหลายๆโรคตามมาเช่นภาวะอ้วนโรคเบาหวานและอาการนอนกรนหรือการหยุดหายใจนะคะยังทำให้เกิดโรคอันตรายโรคอื่นๆตามมาอีกด้วยนะคะโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองและหัวใจค่ะเช่นโรคความดันโลหิตสูงภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะและยังส่งผลกระทบต่อการหลั่งฮอร์โมนที่ผิดปกติด้วยค่ะแล้วการนอนกรนมันส่งผลกระทบต่อเรื่องบนเตียงอย่างไรอย่างที่กล่าวไปนะคะว่าการนอนกรนมันจะมีปัญหาหลักๆที่ตามมานั่นก็คือภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือว่า OSA เมื่อคุณมีภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับบ่อยๆ ร่างกายขาดออกซิเจนบ่อยๆ ก็ส่งผลกระทบต่ออวัยวะอื่นๆนะคะ 1 นั่นก็คือหลอดเลือดทั่วร่างกายทำงานผิดปกติทำให้เลือดนะคะไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย รวมไปถึงบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ของคุณได้ไม่สะดวกค่ะ จึงทำให้น้องชายของคุณนะคะ แข็งตัวได้ไม่มีประสิทธิภาพ เพราะการแข็งตัวของน้องชายนะคะจำเป็นต้องอาศัยการคั่งของหลอดเลือดดำจำนวนมากบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะ และเมื่อหลอดเลือดของคุณเสื่อมทำงานได้ไม่ดี เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี แน่นอนค่ะ จึงทำให้เลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณนั้นน้อยลง การแข็งตัวก็เลยด้อยประสิทธิภาพลงค่ะ แข็งตัวได้ไม่นาน 2 นะคะ ภาวะนอนกรน การหยุดหายใจขณะนอนหลับทำให้ฮอร์โมนของคุณนะคะทำงานผิดปกติ รวมไปถึงการหลั่งฮอร์โมนเพศชายหรือเทสโทสเตอโรนด้วย เมื่อฮอร์โมนเพศชายทำงานไม่ปกติหลั่งน้อยลง แน่นอนค่ะ ส่งผลกระทบต่อการแข็งตัวของน้องชายค่ะทำให้ประสิทธิภาพของน้องชายนั้นลดลงนะคะ 3 นะคะ ส่งผลกระทบต่อระบบประสาททั่วร่างกาย การแข็งตัวของน้องชายนะคะ ต้องอาศัยการทำงานของระบบประสาทด้วย การกระตุ้นที่ระบบประสาทก็ช่วยกระตุ้นให้น้องชายของคุณนั้นแข็งตัวได้มากขึ้น เมื่อระบบประสาททำงานได้ไม่ปกตินะคะ การส่งสัญญาณไปถึงน้องชายก็ไม่ปกติค่ะ 4 นะคะ การที่คุณหลับไม่สนิท หลับหลับตื่นตื่นหรือมีสะดุ้งตื่นกลางดึกบ่อยๆ ทำให้นอนหลับได้ไม่ต่อเนื่องนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอ ก็ทำให้ร่างกายโดยรวมนะคะ อ่อนแอ อ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงนะคะ พอร่างกายไม่แข็งแรง อ่อนแรงแล้วนะคะ การแข็งตัวของน้องชายก็ทำได้ไม่เต็มที่ค่ะ และ 5 นะคะ ภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ จะทำให้คุณเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ซึ่งโรคต่างๆเหล่านี้นะคะ ในระยะยาวส่งผลกระทบต่อสมรรถภาพทางเพศค่ะทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ โดยสรุปนะคะก็คือภาวะนอนกรนโดยเฉพาะในคุณผู้ชายนะคะ จะส่งผลกระทบต่อสมรรถภาพทางเพศค่ะ เนื่องจากการนอนกรนทำให้คุณนะคะ หยุดหายใจขณะนอนหลับ ร่างกายขาดออกซิเจน ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ไม่ดี ขาดฮอร์โมน ฮอร์โมนทำงานผิดปกตินะคะ ก็ส่งผลกระทบไปถึงสมรรถภาพทางเพศด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชายคนไหนนะคะ พบว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะนอนกรน ซึ่งเป็นสัญญาณเริ่มแรกเลยนะคะ ของการหยุดหายใจขณะนอนหลับ แนะนำนะคะ ให้ไปพบแพทย์เฉพาะทางด้านนี้นะคะ เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด แล้วก็เข้ารับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานๆ จนเกิดภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับนะคะ มันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมทุกด้าน รวมไปถึงสมรรถภาพทางเพศของคุณด้วยค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ จะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย